ป้าดาววันนี้ทำอะไรคะ วันนี้มาทำอะไรคะ เราจะมารีวิวกิมจิที่ทำเองเมื่อวานค่ะ
โอ้โห
กลิ่นเป็นไงบ้างคะ
กลิ่นหอม อื้อหือ
ทำไมอะ
อร่อยมากเปรี้ยวเลย
นี่เรื่องจริงใช่ไหม
อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อร่อยอ่ะเออ อร่อยจริง อร่อยจริง
ไม่ได้ acting ใช่ไหม
ไม่ได้ acting ที่เกาหลีไม่อร่อยเท่านี้
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวปั้นกิมจิหมูย่างเกาหลีกันค่ะ เริ่มจากการหุงข้าวญี่ปุ่น วันนี้แอมใช้สี่ถ้วยค่ะ มาถึงพระเอกของเมนูนี้นะคะ ก็คือหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ แอมนำหมูสามชั้นสไลด์นะคะ มาหมักด้วยซอสเกาหลี ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นซอสหมักเนื้อ แต่เราก็สามารถมาหมักหมูได้นะคะ แอมหั่นหมูสามชั้นไม่ให้ใหญ่จนเกินไปนะคะ เพื่อที่จะได้มาวางบนข้าวซูชิของเราได้ จากนั้นก็นำมาจี่บนกระทะนะคะ ให้ได้สีสันสวยงามตามที่เราต้องการค่ะ ถึงเวลามาปรุงข้าวซูชิของเรากันค่ะ วันนี้แอมใช้น้ำปรุงรสข้าวซูชิสำเร็จรูปนะคะ โดยใช้อัตราส่วนก็คือ สี่ทัพพีต่อข้าวสี่ถ้วยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบรสจัดนะคะ ก็สามารถลดปริมาณน้ำปรุงรสได้ค่ะ นี่คือกิมจิที่เราทำเองนะคะ โดยวันนี้แอมจะใช้แค่ตรงบริเวณก้านของกิมจิเท่านั้น นำก้านของกิมจิมาหั่นให้ได้ขนาดที่พอดีนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้วางบนข้าวปั้นซูชิของเราได้ ไม่ให้มันใหญ่จนเกินไปค่ะ จากนั้นแอมก็นำสาหร่ายแผ่นมาตัดให้เป็นเส้นค่ะ เพื่อที่จะใช้เป็นส่วนประกอบในการทำข้าวปั้นซูชิของเราวันนี้ เส้นสาหร่ายอันนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้หมูย่างแล้วก็กิมจิเนี่ยอยู่บนข้าวปั้นของเราเป็นรูปทรงที่สวยงามค่ะ เราก็จะหยิบข้าวขึ้นมานะคะ ปริมาณที่เราต้องการ แล้วก็มาไว้ที่อุ้งมือนะคะ เราจะต้องมีน้ำสะอาดเอาไว้นะคะ เผื่อเวลาข้าวติดมือ เราก็ตะล่อมตะล่อมให้เขาเป็นทรงที่เราต้องการ ใช้สองนิ้วนะคะ กดข้างบน เพื่อให้ข้าวแบบอยู่ตัวนะคะ เป็นข้าวปั้น เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ พอเราปั้นข้าวได้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมจะใช้ซัมจังนะคะ ซึ่งเป็นของเกาหลี ก็คือเราจะเอาซัมจังเนี่ยป้ายมาที่หมูนะคะ จริงๆถ้าเป็นพวกปลาดิบอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะใช้วาซาบิได้ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าซัมจังเนี่ยจะมีรสค่อนข้างเค็มนิดนึง แล้วก็ป้ายไปที่หมูย่างของเรา เสร็จแล้วเราก็มาวางไว้บนข้าวปั้นนะคะ โดยเอาด้านซัมจังเนี่ยลงที่ข้าว แบบนี้ วันนี้นะคะแอมจะใช้กิมจิที่เราทำเองด้วย เพื่อเพิ่มความจัดจ้านของข้าวปั้นเรานะคะ วางไปแบบนี้เลย เราก็จะเอามาพันนะคะด้วยสาหร่าย อันนี้เป็นสาหร่ายแข็งนะคะ และแอมก็มาตัดเป็นเส้นเอง จริงๆเวลาพันเนี่ยเราก็สามารถดึงได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาก็มีความเหนียวอยู่ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยเห็นไหม น่ากินด้วย ปิดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะทาน้ำมันงา น้ำมันงาเกาหลีนี่คือกลิ่นแบบ กลิ่นแบบน้ำมันงา น้ำมันงา หอมมาก แล้วก็จะป้ายบางๆนะคะ ไปที่สาหร่าย หนึ่งก็คือให้ความหอม สองนะคะ ตรงสาหร่ายเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะเกิดความเงาขึ้น ทำให้อาหารเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาโรยด้วยงาขาวที่เราคั่วเองนะคะ เพิ่มความหอมอีก เราก็จะโรยไปบน ข้าวปั้นของเรา ประมาณนี้ค่ะ ข้าวปั้นหน้าหมูย่างของเรานะคะ แอมจะกินกับเครื่องเคียงก็คือขิงดองค่ะ ฉะนั้นเราก็จะ จัดขิงดองลงไปบนจานด้วยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะวันนี้เมนูข้าวปั้นหน้าหมูย่างสไตล์เกาหลีค่ะ น่าทานมากเลย